สวัสดีครับ ผมนบจาก Extremepc สำหรับวันนี้นะครับผมก็มี Product อีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจจากทาง Belkin ได้ทำการส่งทดสอบมาเรียกว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดใน Product Line ของทาง Belkin ที่รู้ๆทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วคือปกติจะมีในเรื่องของสายชาร์จ แล้วก็แท่นชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆ หรืออุปกรณ์ Accessory Belkin เป็น partner กับทาง Apple นะครับผมแต่วันนี้ Belkin เปิดผลิตภัณฑ์หรือ line Product ใหม่อย่างเช่น ฟิล์มกระจกนะครับผมหรือตัว Temper Glass นะครับสำหรับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถืออย่างเช่น iPhone ตอนนี้จะมีในส่วนของ iPhone เท่านั้นเริ่มต้นตั้งแต่ iPhone 6 6 Plus 7 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 8 Plus จนถึง iPhone X นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ iPhone 6 จนถึง iPhone X โดยฟิล์มของทาง Belkin หลักๆ เลยนะครับ มีจุดประสงค์คือทุกคนสามารถ ซื้อไปแล้วสามารถติดตั้งเองได้ทันทีโดยมีอุปกรณ์ให้ครบภายในกล่องทุกรุ่น โดยรุ่นถูกสุดหรือรุ่นต่ำสุดของทาง Belkin ผมจะให้ดูตัวนี้ก่อนเลยเป็นตัว Temper Glass นะครับผม ScreenForce Tempered Glass ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 990 บาท สามารถปกป้องรอยขีดข่วนกันกระแทกต่างๆ ได้นะครับผมมีอุปกรณ์ช่วยในการติดตั้งทั้งหมดอยู่ภายในกล่อง ถัดมาจะเป็นในรุ่นของตัวท็อปสุดนะครับผมเป็นรุ่น Invisis Glass Ultra นะครับผมตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับผมแล้วก็ยังมีการรับประกัน 2 ปี รับประกัน 2 ปียังไง ถ้าภายใน 2 ปีคุณทำกระจกตัวนี้แตกบิ่นร้าวยังไงก็แล้วแต่สามารถเปลี่ยนได้ฟรี 1 ครั้งนะครับผมสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,390 บาท ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว Temper Glass Case ตัวนี้ต้องบอกว่าราคาจะอยู่ที่ 1,690 บาท แพงกว่าตัวท็อปตัว Ultra แต่คุณสมบัติของเขาคือสามารถเปลี่ยนสี iPhone ของคุณได้ อย่างเช่นคุณใช้โทรศัพท์สีดำต้องการเปลี่ยนเป็นสีขาว สามารถซื้อฟิล์มสีขาวมาแปะได้ ตรงนี้เป็นจุดแตกต่างของฟิล์ม 2 รุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าฟิล์มแต่ละตัวแต่ละรุ่นหน้าตาภายในกล่องเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูฟิล์มตัวท็อปสุดของทาง Belkin กันนะครับสำหรับตัว ScreenForce Invisis Glass Ultra Protect นะครับผมตัวนี้มาแกะกล่องดูกันเลย ตรงนี้สามารถเปิดดูรับชมภายในได้นะครับ เขาจะบ่งบอกไว้ว่าฟิล์มของเขาจะมีการ Protect มีการ Unting การทำโค้ดอะไรต่างๆ มากมายนะ โดยการแกะกล่องเขาจะเป็นอย่างนี้เลย ดึงออกมา เรียกว่าดูพรีเมียมไฮโซมากๆนะครับผมตรงนี้เปิดกล่องออกมาของภายในกล่อง ประมาณนี้นะครับผมจะมีชุด เหมือนอารมณ์กับลงทะเบียนใบรับประกันเป็น warranty ภาษาจีนอันนี้ผมอ่านไม่ออกภาษาอะไรหรือเปล่าหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของ ตัว Scotch Tape Remove Scotch Tape Remove เอาไว้ดึงฝุ่นต่างๆแล้วก็ตัวผ้าไมโครนะครับผมเอาไว้เช็ดคราบมันก่อนแปะฟิล์มลงไปแต่จุดเด่นๆผมเชื่อว่าอันเนี้ย ทุกแบรนด์มีแถมมาให้อยู่แล้วแต่ของทาง Belkin เขาจะมีตัวบล็อกตัวนี้นะครับผมที่เอาไว้สำหรับติดฟิล์มแล้วก็เป็นคู่มือการติดตั้งจะเป็นรูปภาพ ตรงนี้ใครติดตั้งไม่เป็นสามารถเข้าไปดูตามลิงก์ Belkin มีวิดีโอสอนการติดตั้งไว้ให้นะครับหรือจะดูตามรูปนี้ก็ได้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าสำหรับวิธีการติดตั้งมันติดตั้งยังไงโดยเริ่มแรกจะมีในส่วนของบล็อก นะครับผมจะมีในส่วนของบล็อกตัวนี้ แกะกล่องออกมาเลยนะครับผม ออกมาเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับผม บอกก่อนว่าอย่าไปดึงสติกเกอร์ของเขานะครับผมให้ดึงแค่เฉพาะตรงนี้เนื่องจากเขาทำการยึดฟิล์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วแผ่นฟิล์มจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแผ่นฟิล์มจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอย่าไปยุ่งอย่าไปทำอะไรของเขาเขาจะมีรูปบอกให้หมดเลยโดยพลาสติกตรงนี้ให้ดึงออกมานะครับผมและเอาไปลงถังขยะ เนื่องจากที่เขาให้มาเนี่ยเพื่อป้องกันฟิล์มตัวนี้มันแตกหรือหักหรือบิ่นงอนะครับผมในส่วนที่2วิธีการติดตั้งนะครับผมคือเอาโทรศัพท์มือถือของเราวางลงไปในบล็อก ให้เข้ากัน นะครับผมแล้วก็ทำการดึงฟิล์ม เบอร์1นะครับผมเขาจะมีเบอร์1เบอร์2ตรงนี้บอกเอาไว้นะครับดึงออกมาแล้วเราก็ทำการวางลงไปเพียงเท่านี้ ฟิล์มนะครับผมจะเห็นว่าฟิล์มตรงนี้มันตรงเดี๋ยวเรามาทดลองติดตั้งกันจริงๆเลยดีกว่านะครับว่ายากง่ายแค่ไหนคนทั่วไปจะสามารถติดตั้งได้ไหมแล้วฟิล์มจะตรงหรือเปล่านะครับผมมาดูกันเลย เริ่มแรกสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับผมลอกฟิล์มเก่าทิ้งให้เรียบร้อย ทำการเช็ดหน้าจอมือถือโดย อุปกรณ์ตรงนี้ทาง Belkin มีแถมให้ครบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้า ในส่วนของตัวที่เอาไว้ลบดูดฝุ่นนะครับผมแต่ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้หา ผ้าอื่นเช็ดก่อนก็ได้ถ้าสมมติฝุ่นมันเยอะตรงนี้เนื่องจากโทรศัพท์มือถือของผมฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็เป็นผ้าทั่วๆไปเอามาเช็ด ให้เรียบร้อยก่อน1รอบเนื่องจากโทรศัพท์เครื่องนี้ผม ใช้งานมานานมากแล้วไม่เคยทำความสะอาดเลยนะครับผมเช็ดให้เรียบร้อยก่อนเอาผ้าอะไรก็ได้เช็ดที่มือถือเรานุ่มๆนะครับผมเป็นการเช็ดฝุ่นแบบเม็ดใหญ่ๆทั่วๆไปทั้งหมดก่อนต่อมาจะเป็นในส่วนของผ้าของทาง Belkin ผ้าตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันสามารถดูดแล้วดักฝุ่นสามารถจับไขมันได้ทั้งหมดนะครับผมก็ค่อยๆเช็ดออกไปบอกเลยว่า ผู้หญิงผู้ชายใครๆก็ทำได้แม้แต่เด็กๆนะครับผมฟิล์มตัวนี้แปะง่ายมากๆขอแค่อย่างเดียวการเตรียมพื้นผิวตรงนี้ให้สะอาดเท่านั้นนะครับผม เตรียมให้สะอาดใจเย็นๆหรือเอาจริงๆนะผมว่าเราไปวางลงในบล็อกเลยดีกว่าไหม มันจะถนัดไหมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ เอาลงวางไว้ในบล็อกเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้ในโทรศัพท์เขาจะเป็นบล็อกพลาสติกลงไว้ให้เรียบร้อยเช็ดฝุ่นทำความสะอาดตามนี้ถัดมาจะเป็นในส่วนของการดูดไขมันตรงนี้เขาจะมีเรียกว่าเป็นแผ่นฟิล์มกาวนะครับผมเป็นแผ่นฟิล์มกาวก็คือสกอตเทปทั่วไปนั่นแหละแต่ว่ามันจะไม่ทิ้งคราบกาวเอาไว้ลอกออกมานะครับผมแปะลงไปตามมือถือแล้วก็ดึงออกมันจะเก็บพวกเม็ดฝุ่นเม็ดเล็กๆจริงๆเอาไว้ข้างนอกก็ได้นะแต่ผมกลัวลายนิ้วมือลงไปบอกเลยว่าแปะอย่างเงี้ยยังไงยังไงฟิล์มก็ตรงเนื่องจากทาง Belkin เขาทำเป็นบล็อกมาให้เรียบร้อยครบทุกจุดเลยปกติเราต้องมานั่งกะนั่งเล็งพอแปะไปแล้วรอบนึงไม่ตรงแปะใหม่อีกแปะใหม่อีกมันทำให้เหมือนกับฝุ่นอะไรต่างๆมันก็เข้าไปในฟิล์มอีกนะครับผม เราก็เช็ครอบสุดท้ายก่อนที่จะลง นะครับผม ขอให้สะอาด ตามนี้เรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อมาตรงนี้เขาจะมีเบอร์1และเบอร์2นะครับผมตรงนี้เขาจะมีเบอร์1และเบอร์2ให้เราดึงเฉพาะเบอร์1ออกมาก่อนลอกทิ้งไปเลยนะครับผมลอกเบอร์1ทิ้งไป แล้วให้เราเอามือจับที่เบอร์2นะครับผมอย่างนี้ให้มือจับที่เบอร์2ดึงตึงๆนะครับผมดึงให้ตึงให้มันตรงกลางดึงให้ตึง นะแล้ววางฟิล์มลงไปอย่างนี้จะเห็นว่าฟองอากาศมันจะค่อยๆไล่ค่อยๆวิ่งตรงนี้จะเห็นว่ามีเม็ดฝุ่น1เม็ดนะครับผมเราก็ ดึงออกมารอบนึงก็ได้แต่ตรงนี้ติดไปแล้ว ตายแล้วผมดูดทำความสะอาดไม่ดีอ๋อมันเป็นเม็ดฝุ่นจากด้านบนนี่นะมันไม่ใช่ข้างล่างมันไม่ใช่อยู่ข้างล่างนะครับผมขออภัยด้วยคือจริงๆเนี่ยมันแปะเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ลอกทำไมมันเป็นฟองอากาศจากด้านบนเมื่อกี้ทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วนะครับนี่เลยฟิล์มมันจะวิ่งลงไปทางด้านล่างฟองอากาศมันหมดเรียบร้อยนะครับถัดมาให้เราดึงเบอร์2ตอนแรกผมเห็นตรงนี้มันนึกว่าเม็ดฟิล์มอยู่ชั้นด้านล่างนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ฝุ่นมันเป็นฝุ่นจากทางด้านบนฟิล์มด้านบนตรงนี้ลอกออกเลย เรียบร้อยเท่านี้การแปะฟิล์มโทรศัพท์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าใครเตรียมพื้นผิวเสร็จสะอาดเรียบร้อยอย่างดีเนี่ยตรงนี้เขาจะมีด้านหลังนะครับดันออกมาเลย เสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการติดตั้งฟิล์ม Belkin บอกได้เลยว่าติดตั้งง่ายมากๆเนื่องจากเขาจะมีตัวบล็อกอุปกรณ์ของทาง Belkin ตรงนี้มาให้นะครับผมก็เพียงแค่ติดตั้งวางลงไปตามนี้เลยเขาจะมีเว้าตรงมุมกล้องอะไรต่างๆขอแค่ให้ติดตั้งให้จบเท่านี้นะครับผมลงไปอย่างที่เมื่อกี้ได้แสดงไปนะครับผมแล้วข้อสำคัญก็คือทำความสะอาดให้ดีที่สุดดึงตรงนี้ให้ตรงๆลงไปเพียงรอบเดียวเราจะได้ฟิล์มที่ตรงสวยงามนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดดูมุมว่ามันตรงขนาดไหนอันนี้คือแปะแบบบ้านๆใช้เวลาแค่ไม่ถึง1นาทีนะครับผมนี่เลยตามนี้ตัวฟิล์มนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของฟิล์มตัวนี้กันต่อนะครับผมสำหรับฟิล์มตัวนี้จะมีในส่วนของการเว้นเว้าเรื่องของกล้องโทรศัพท์ด้านหน้าจะไม่ได้มีการแปะ protect ฟิล์มเอาไว้เนื่องจากจะทำให้แสงหรือสีของภาพกล้องเนี่ยที่ได้ชัดที่สุดนะครับผมแล้วก็จะมีในการเว้นเว้าในเรื่องของลำโพง speaker หูฟังของเราไว้แล้วถัดมาจะเป็นในส่วนของเว้าด้านบนเซ็นเซอร์ต่างๆสังเกตเห็นว่าทาง Belkin จะไม่นำฟิล์มไปบดบังเซ็นเซอร์หรือบดบังกล้องทุกอย่างจะทำให้ภาพที่ได้ออกมาหรือการใช้งานโทรศัพท์ไม่ผิดเพี้ยนไปแม้แต่เล็กน้อยนะครับผมโดยการใส่ใจของเขายังใส่ใจไปถึงปุ่ม home ด้านล่างตรงนี้นะครับผมสำหรับปุ่ม home ด้านล่างตรงนี้เขาจะมีในส่วนของการเว้า ด้านล่างเนื่องจากเวลาเราจับโทรศัพท์มือถือแล้วใช้งานเนี่ยเราจะต้องมีการวางมือวางนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะไม่รู้สึกว่ามีฟิล์ม ปิดบัง ปิดกั้น ระหว่างโทรศัพท์กับตัวปุ่ม home อีกจุดเด่นในเรื่องของความบางที่เขาบอกว่ามันเป็นตัว ultra thin นะครับตัวนี้ก็คือตัวท็อปตัว Ultra ของทาง Belkin พอมันบางไม่รู้มุมกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับผมตรงนี้จะรู้สึกว่ามันแทบไม่มีความนูนออกมาเลยบางมากๆแค่ 0.21 มิลลิเมตรเท่านี้เลยเวลาการใช้งานจะรู้สึกดีแล้วสีสันหน้าจอที่ได้รับนะครับสีสันหน้าจอที่ได้รับจะเห็นว่ายังสดเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะครับผมตรงนี้ ในเรื่องของความคงทนเดี๋ยวเรา ไปทดสอบกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาทดสอบความทนทานกันเลยเริ่มแรกที่ไขควง จะเห็นว่าหน้าจอโทรศัพท์ไม่มีรอยเลยแม้แต่น้อยนะครับผม ตามนี้ยังเงาอยู่ถัดมาอันนี้ในชีวิตประจำวันเชื่อว่าทุกคนต้องเจอคือปากกา บางทีใส่อยู่ในกระเป๋า บอกเลยว่าอันนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ยังสดใสเงาเหมือนเดิม ถัดมาผมขอทดสอบในเรื่องของรอยนิ้วมือก่อนตรงนี้เขาบอกว่าลดรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างเป็นอย่างดี กดทั้งวัน รอยนิ้วมือ มีคราบเห็นได้แต่ค่อนข้างน้อยนะครับผมค่อนข้างน้อยกว่าปกติ นะ ถัดมาเป็นในส่วนของ อุปกรณ์บางอย่างมีการหล่นใส่ มีการแตกเกิดขึ้นนะครับผมที่มุมตรงขอบตรงนี้ อารมณ์เหมือนกับฟิล์มกระจก ทั่วๆไปที่เราจะเจอกันตรงนี้มีการแตกแต่จุดแตกของเขาเนี่ยจะไม่วิ่ง เรียกว่ามันจะไม่วิ่งนะครับเราจะเห็นว่ามันแตกอยู่ตรงนี้มีวิ่งเป็นขอบนี้นิดนึงแต่มันไม่ร้าวไม่ร้าวทั้งแผ่นฟิล์มไม่ร้าวบิ่นไม่แตกขนาดนั้นนะครับผมถัดมาเป็นในส่วนของการทดสอบความคมนะ ตรงนี้ เป็นคัตเตอร์ที่ค่อนข้างคมมากนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูว่าคัตเตอร์มันคมจริงหรือเปล่า นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดนิดนึงแล้วเรามาดู ยังไม่มีรอยนะครับผมยังไม่มีรอยเรื่องของขอบผมบอกเลยว่าฟิล์มตัวไหนก็แตกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทดสอบเรื่องของ ขอบของกระจกให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมว่าเวลาของตกแตกแล้วจะเป็นยังไงนะเมื่อกี้ เป็นกรรไกรตัดเล็บตกลงไปนะครับผมถ้าลงที่กลางจอ ไม่มีการแตก นะครับผม ตรงนี้หน้าจอปกติอยู่ ลงที่กลางจอไม่แตก นะครับผมแต่จุดอ่อนของฟิล์ม กระจกทุกยี่ห้อทุกแบรนด์จะอยู่ที่ขอบดังนั้นเราจะมาตีขอบใหม่อีกหนึ่งรอบ แต่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปฟิล์มรุ่น Ultra ตัวนี้สามารถเคลมได้2ปีถ้ามันมีการแตกสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ฟรีนะครับผม1ครั้งเราจะมาทดสอบตรงขอบใหม่อีกหนึ่งรอบ อันนี้เป็นปากกา ต้องเข้ามุมเป็นจังหวะของเขาดีๆนะครับผมถึงจะแตกความทนทานค่อนข้างสูงแต่ที่สำคัญคือเวลามันแตกนะครับผมเราจะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีความคมไม่มีความคมเลยผมจับอย่างนี้คือไม่คมแล้วมันจะแตกไม่เหมือนกับฟิล์มปกติทั่วๆไปความแข็งแรงกว่าฟิล์มทั่วๆไป 2-3 เท่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกหนึ่งรอบลองเป็นมุมนี้ดูนะครับผม ที่มันแตกอันนี้คือผมใช้ตรงแหลมๆนี่นะครับผมแหลมๆของกรรไกรนะ แต่ถ้าสมมุติอยู่ตรงกลางล่ะ ตรงกลางยังไงก็ไม่แตกเพิ่มนะครับผมประมาณนี้ในเรื่องของความแข็งแรงทนทานของฟิล์มตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราทดสอบตัวฟิล์ม Tempered Glass Glass Ultra ของทาง Belkin กระจกก็คือกระจกอยู่วันยังค่ำยังไงก็มีโอกาสแตกแต่ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของความทนทานผมเชื่อว่า Belkin ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดี เวลาฟิล์มแตกออกมาแล้ว เรายังสามารถใช้งานต่อได้นะครับ บอกตามตรง คือเราจะแทบไม่เห็นรอยแตกที่มันอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เลย เปิดออกมาปุ๊บ เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ตามนี้นะครับผม โดย feeling ในการสัมผัสผมอยากจะแนะนำหนึ่งเรื่องคือ ให้ทดลองใช้งานแบบไม่ติดฟิล์มกับ 2 คือทดลองหลังจากติดฟิล์มใช้งาน จะรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ได้ติดตั้งฟิล์ม ความลื่นไหลในการใช้งานการ touch screen ต่างๆนะครับผมค่อนข้างรวดเร็วเหมือนเดิมตอบสนองได้เป็นอย่างดี สามารถพิมพ์มีความแม่นยำนะครับผมนี่เลยเป็นจุดดีของตัว ฟิล์ม Belkin ตัว Invisit Glass Ultra ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวในวันนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง line product ใหม่จากทาง Belkin ที่ยังคงคอนเซปต์เรื่องของความทนทานแล้วการใช้งานจริงนะครับผมก็ถือว่าเป็นฟิล์มโทรศัพท์มือถือดีๆ อีกสักหนึ่งตัว ผมอยากจะฝากไว้สำหรับใครหลาย ๆ คนที่คิดว่าซื้อทำไมของราคาค่อนข้างสูง อย่าลืมโทรศัพท์เราซื้อมาราคาสูงกว่าฟิล์มมากนัก การที่เราทำตก 1 ครั้งแล้วมันสามารถ protect ป้องกันตัวจอโทรศัพท์มือถือของเราได้ เรียกว่าคุ้มค่ามาก เพราะอย่าง iPhone X เนี่ย ถ้าหน้าจอแตกขึ้นมา คุณจะต้องจ่ายเงินมากถึง 10,000 กว่าบาทในการเปลี่ยนหรือเคลมซ่อมจอนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับฟิล์ม Belkin บอกเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้ติดตามไว้ให้ดีกับงาน mobile ใกล้จะถึงนี้จะมีของนำเข้าจำหน่ายแล้ว อาจจะมีโปรโมชั่นเด็ดราคาพิเศษนะครับผมก็สำหรับวันนี้ทาง Extremepc คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ